อันนี้ก็รอรับของนะครับ รถสปอร์ต ถ่ายรูปถ่ายรูป อ่าบอกนะเฮ็ดหยังถ่าเฮ็ดหยัง ถ่าฮับฮับของแม่บอกสิ ถ่าฮับของ แม่ฝากของมานำรถ
รถไฟ
รถส่งรถโดยสารบ่รู้รถผู้ใด ไปมาอยู่ห่มดีกว่าป่ะอยู่ห่มอยู่ห่มบ้านพุ่นแล้ว
เข้า
นี่ครับรถสปอร์ตนะครับนี่ ดูแต่ใน คลิปนะครับขอดูตัวจริงๆก็โอ้โหว้าว อันนี้น่าจะเป็นรถ อันนี้รถจีนนะครับผม เอ่อ นี่รถเวฟแต่ว่าเป็นเป็น นี่แหละรถเวฟแต่ว่าน่าจะเป็นรถจีน อันนี้ เครื่องอะไรไม่รู้ไม่ใช่ของ Honda นะ เป็นของอะไรไม่รู้นะครับแต่ว่า เหมือนกันทุกอย่างนะครับกับเวฟร้อย เวฟร้อยยูบ็อกนะครับตัวนี้เหมือนเป๊ะเลย อืม รถบ้านเขามีแต่แบบนี้นะครับ สีสันบ้านเขาก็จะทำไม่เหมือนเรานะ
เพิ่นเคยเห็นกันเด้สองเถื่อ เฮ้ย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 เอ้ย เฮ้ยยาน
ตาเอ๋ ไหนใครทายคนใดให้
ฮะ
ใครทายคนใดให้ลงให้
นี่แหละเบาอาทิตย์นี่
คนน้อยๆนี่ปะ
เออ
ว่าไป
เฮีย บ่ปันไดตัวนี้อ่ะคำนี้บ่ปันได บ่อยากได้เนาะเป็นเหียเป็นเจี้ยเป็นจังกันเนาะ อ๋อ
อันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นรถจีนนะครับผม อันนี้เหมือนเวฟร้อย เหมือนเวฟร้อยทั่วไปนะครับ เครื่องนี้เป็นของ เคนโบ
แล้วรถห้างบ่มันห้างแล้วไปก็ได้
เออ อันนี้ไม่เคยอยากเห็น ไปที่เลย
เพราะว่ามันเขาเฮ็ดมาคือกันกับ
ของไทย
เวฟ เวฟไทยเลยเด้อ คือกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แต่ว่าเครื่องสิบ่คือ ครับ
เอามันยังบ่คือรุ่นอีหล่าเที่ยวอยู่นะเออเดี๋ยวมาไปเบิ่งเสือแพ้เดียวกันโลด
เออเออ เช้าอันอ้อยเออ
อ่ะ ว่า
เออ แล้วแล้วจากนั้นนั่นเพิ่น
รถกระจักมันเขาบ่ใช่อันโครงเหล็กคือของไทยมาดอก
เออ
อ๋อแต่เขาเฮ็ดคือเลยเนาะ
เออ
ทุกส่วนนี่คือเบิดเลย
เสื้อผ้าเนี่ยเดียวโลด
เดียวกันเลย
อันนี้มันเป็นหยังรถคันนี้มันจังโลนั่น
อีหัว
กินหัวซื่อๆธรรมดาเขาใส่งานตลอดเนาะเหยียบทั่ว
นึกว่าเครื่องมัน ค่ะ
เหยียบทุกแนวเนาะ
เหตุแบบนี้เนี่ยก็ขาดนะ
โอ้บัดยามหน้าก็เบิ่งคนลัดไปเบิ่งครอบครัวทุกหน้าแท้
<laughs>
ขาดได้ค่ะ
ใส่งานเต็มที่เนาะ
แม่มึงคือแกมาให้กินเลยเลย
ขายยังเนาะ ขายบักพริกผมไม่ได้ซื้อดอกครับ อันนี้ต้นหมากย่อม หมากย่อมกินได้เลยป่ะเนี่ย
กกนี่มันแซ่บนะ กกกับมันขาด
โอ้โห
มันขาดมันจบ
กินมาได้
นี่กกนี่จ้ะว่ะ
<laughs> ได้ มาพัดไปบ้านดีกว่า พัด พัดเอ้ย บุกบ้านไผ่กันนะนะ บุกบ้านไผ่เนาะเนี่ย บ้านไผ่มาเบิ่งดูเนี่ย พัด พาลุงมาเบิ่งบ้านหน่อยแล้ว อืมอันนี้ก็เป็น บ้านน้องนะครับ ยังไม่มาครับ เป็นแอ่งนะครับข้างล่าง แอ่งข้างบนเป็นภูเขาฮะ อืมอันนี้โคลาว นี่ครับสำหรับงานช่างนี่ก็ เห็นของแปลกๆไม่ได้ก็ต้องดู อันนี้จะเหมือนหมดเลยนะเครื่องนี้จะเป็นแต่ว่าเครื่องนี้เป็นของ โคลาวนะครับ โชคนี่ก็เป็นของจีนนะผมว่า อืม นี่ก็ ดูดุมข้างหลังว่าจะเป็นดุม ดุมของ ของเวฟมันจะอีกแบบหนึ่งนะครับนี่ดุมของ รถจีนจะเป็นประมาณนี้นะครับ คอยก็เป็นอืม นี่น่าจะเป็นคอยนะ โอ้ไม่ใช่คอยอยู่นี่นะครับ อันนี้คอยมันอยู่นี่นะครับ อ๋อ อันนี้ดุดันมากนี่ หัวเทียนแบบนี้ครับ นี่นะครับที่ผมอยากเห็นก็คือเป็นรถ เวฟพวกนี้แหละเขาบอกว่ามันเหมือน ทำมาเหมือนเป๊ะเลยนะแต่ว่ามันไม่ใช่เวฟ เพราะว่ามันจะเป็นลักษณะทรงเดียวกันนะครับ บล็อกเดียวกันเลย โอเค อันนี้ผมก็ออกมารอรับของนะครับที่ถนนนะไม่รู้ว่ารถโดยสารสองแถวจะมาตอนไหนนะครับ บ้านเขา ยังไม่ได้ทาสีเหมือนกันนะครับ รออยู่ตรงนี้ รถโดยสารมาแล้วครับ มาพัดมาของเขาฝากของมาแล้วมา
ไปเลย แล้วของแม่มึงอ่ะ
ก็ มารับของ ครับ แต่มา นี่วะนี่วะคันนี้เหรอ
เออ
อ๋ออันไหนบ้างมีอะไรบ้าง นี่เลยป่ะ เอาถือให้มาอุ้มเอาถือให้เขาหน่อย
เบิดแล้วบ้าบัดนี้อ่าขอบใจเด้อขอบใจเด้อลุงเอ้ย
บ่เคยเห็น ผมบ่เคยเห็นขอบใจหลายๆด้วยครับเด้อแล้วเหรอวะเบิดแล้ว
มันมาแม่ข้าวผ่าน
แต่เงินได้
ฮะ
แต่เงิน
งั้นเอาเงินนำบ่
เอ้ย
วาย
เอาเฮ้ยเอาเงินด้วยเอ้ยเงินจักบาท
ให้เท่าไหร่สัน สามพันเก้า
อ๋อลูกเห็นอยู่ตลาดว่าแม่นเหรอ
เอาตลาดแล้ว
อ๋ออ๋อที่เห็นอยู่
มาทำไผ
เอาเงินเท่าไหร่
เอาให้เท่าไหร่
เอาจักแล้วบ่ได้มานำเนาะ พันโอ้ย
สามพันมาเขาท่านได้มาบ่
มีแต่ของนี่เขาสามพันบอก
ยัง
โอ้ยเงินอยู่เรือนนะป้า
โอ้ย
ว่าแล้วว่าคุณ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 เห็นเพื่อนอยู่ตลาดมื้อนั้น อ๋อ ขี่มาจากทางใดอะเนี่ยขี่มาอ้อมมานี่บ่ อ้อมพุ่นหรืออ้อมทางพี่ อ๋อทางพุ่นอ่ะอ๋อ โอเคครับผม ไปขนไปขนไปปะเนี่ย